มาที่ตลาดสมบัติบุรีนะคะ เพราะว่าจำได้ว่ามีพวกรูปปั้นค่อนข้างเยอะเนาะก็ไปบนศาลตายายเมืองทองไว้ว่าขอให้เจอพี่จิ๊ดลิศภายในวันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ ซึ่งเราก็ได้เจอพี่จิ๊ดเมื่อวานนะ แต่พี่จิ๊ดก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ยังไงก็คือเราบนว่าขอให้เจอยังไงเราก็ต้องแก้บนนะคะ ก็เป็นม้าลายคู่หนึ่งสูง ระยะหูคือที่หัวเข่านั่นนะที่นบนตายายไว้ ตายายเนี่ยนะไม่ค่อยบนนะ แต่ถ้าบนเมื่อไหร่ก็ได้ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นลูกเป็นหลานเมืองทองมั้ง เห็นท่านตั้งแต่แบบ ยังเป็นเด็กอยู่เลย นี่ฝนก็แรงฟ้าก็แรง เมื่อกี้ไปส่งปูที่สนามแข่งแล้ว แล้วก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเจอใคร หมายถึงแบบไม่อยากพูดคุยกับใคร ไม่อยาก ถามตอบว่า ลิดทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกปูว่าโอเคเดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวมาขอซื้อของแก้บนก่อน เตรียมตัวก่อน ก็ให้น้องเข้าไปแข่งแล้วก็เดี๋ยวนัทก็ดูผ่านมือถือเอานะไม่อยากเข้าไปข้างในนะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อกองเขาเรียกอะไรใยใส่กองปลาเพิ่มด้วย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปร้าน เขาเรียกอะไรนะวัสดุ บ่อปลาซื้อใยแก้วนะคะ เพิ่มเติมหน่อยที่บ้านมันก่อนล้างกรองแล้วมันไม่ได้ใส่พอไม่ได้ใส่แล้วไปดูเอาเหลืออยู่แค่ชุดเดียว ต้องซื้อเพิ่มเพราะปกติใส่ในกองคือกองมันเป็นกองใหญ่อะต้องใส่ประมาณสองเขาเรียกอะไร2แพ็คอะ2แพ็คใหญ่ๆก็เดี๋ยวซื้อไปติดไว้เพราะว่าวิ่งมาไกลนานๆมาทีนะคะ ก็จะไม่ได้มาบ่อยเท่าไหร่ รถค่อนข้างเยอะนะรถติด ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะโดนทอรี่เล่นงานนะคะ เหมือนทอรี่จะตดให้ดมนะคะ เหม็น เหม็นกับ FC อ่ะเดี๋ยวเราซื้อร้านนี้แล้วกันตอนนี้มีที่จอดพอดี โอเค ไปซื้อของก่อนเดี๋ยวมาหมาร้อน เดี๋ยวทอรี่ต้องนั่งไปกับขานะ เพิ่มขาหน่อย เพราะว่ามันเตี้ยนะคะ มองไม่เห็นตู้ปลาจะเอาไปหมดไหมเนาะ อยู่ทอรี่ <laughs> อาละวาด หมาอาละวาดเราก็ซื้อของก็ซื้ออาหารปลาคาร์ฟไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ขาตั้งปลาเนาะ แล้วทีเดียวเดี๋ยวไปซื้อพวงมาลัยไปแก้บนกันเนาะไปแก้บนกันเราไปหาซื้อมะพร้าวน้ำหอมมะขามเปียกอีกเนาะแล้วพวงมาลัยแล้วก็น้ำแดง ไป กลับเมืองทองกันดีกว่า ทอรี่เป็นหมามีปัญหานะ <laughs> ไม่รู้ปวดชิงช่องหรือเปล่าเดี๋ยวไปชิงช่องที่บ้านนะลูกนะชิงช่องที่บ้านนะ ยังไม่4 โมงเลยปูแข่งตั้ง5 โมงกว่า ตรงนี้ตลาดสมบัติบุรีเขาก็ขยายโซนใหม่ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ได้มาประมาณหลายเดือนแล้วเพราะว่าเที่ยวหลังๆนัดไปซื้ออาหารปลากับเกลือที่ในจตุจักรเนาะ เพราะบางทีถ้าเทียบระยะทางการวิ่งจากบ้านมาไปจตุจักรกลับมาที่นี่อ่ะมาที่นี่ถูกไกลกว่าแต่ว่าจริงๆถ้าคิดไปคิดมาให้รวมๆไปจตุจักรใช่ไหมเข้าไปก็ต้องไปจอดรถต้องไปอะไรเสียค่าที่จอดอีกอย่างเงี้ย การมาที่สมบัติบุรีก็อาจจะคุ้มค่ากว่าสำหรับคนที่อยู่ในโซนปากเกร็ดนะคะก็รวมๆแล้วก็อาจจะคุ้มกว่าเพราะว่าราคาของอย่างเช่นเกลืออย่างเงี้ยนั้นมองว่าซื้อที่เนี่ยนะได้ราคาถูกกว่ายายแก้วก็คือได้ราคามาถูกกว่าเนาะส่วนขาตั้งขาปลานี่ราคาเท่ากันเลย ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ไปเรากลับเมืองทองกันที่ซื้อตรงหน้าวัดนะคะพวงมาลัยมีไม่พอก็เลยสรุปก็มาตลาดอยู่ดี ได้ของแก้บนครบแล้วนะคะ <laughs> ก็จะครบพี่ทอรี่ร้อนเนี่ยเลยลูกนะไปแก้บนกันดีกว่านะ แล้วก็มาถึงศาลตายายเมืองทองแล้วนะคะเดี๋ยวนัดกำลังจะไปแก้บนให้พี่ลี่รออยู่ข้างบนรถเนาะก็คิดว่าไม่น่าจะไม่อยากจะดับเครื่องเนาะก็เดี๋ยวไปยกม้าลายลงก่อน แล้วก็คือถึง บนว่าขอให้เจอพี่จิตฤทธิ์ก็จริงเราเจอโดยพี่จิตฤทธิ์ไปวิ่งเล่นบนดาวหมาแล้วก็จริงนั่นก็คืออย่างน้อยเราก็ได้เจอแล้วเราก็รับทราบและรับรู้แล้วก็ได้พี่จิตกลับมาไว้ที่บ้านกับเรานะคะก็ต้องมาทำตามคำมั่นสัญญาที่บนบานกับท่านศาลตายายไว้เนาะ ก็คือของแก้บนตายายหมดเลยนะ <laughs> ศาลใหญ่มากศาลสวยมากนะคะ นี่คือศาลตายายเนาะเดี๋ยวเราจะไปแก้บน ก็ทำการแก้บนเป็นที่เรียบร้อยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะแก้บนคุณตาคุณยายเมืองทองธานีเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปปลดป้ายกันแล้วก็ เสร็จแล้วก็น่าจะเป็นเวลาได้ดูน้องปูแข่งแล้วแหละแล้วนะก็จะขับรถไปรับน้องปูที่อาคารนิมิบุตรต่อเดี๋ยวเราไปปลดป้ายประกาศหาพี่จิตฤทธิ์ลงกันเนาะแล้วก็แก้บนเจ้าที่ที่ตามพิธีที่พี่สาวนะเขาบอกมานะก็บนไว้3จุดนะคะก็คือเจ้าที่ในบ้านนัดเองเจ้าที่ตรงซอย11บ้านที่นัดอยู่แล้วก็ตรงบริเวณริมบึงนะคะซึ่งตรงริมบึงเป็นบริเวณที่พบพี่จิตฤทธิ์เนาะก็ต้องไปแก้บนให้ครบนะคะ หนูร้อนแหละหนูร้อนดูออก ร้อนใช่ไหม ฟ้าสวยมาก นี่ก็คือที่ติดพี่จิ๊บลิดไว้นะคะ มาแกะออกก่อน เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนู้น ก็คือป้ายที่ติดเอาไว้ ติดลิด ตรงนู้นนะคะ ตรงมุมที่มีต้นก้ามปูตรงนั้นน่ะ ก็คือเป็นมุมที่พี่จิริเขาไปจมน้ำตายเนาะ ก็คือซอยบ้านนะก็อยู่แค่นั้นแหละ แล้วเขาก็วิ่งออกมาแล้วเขา ก็คงตกใจฝนตกแหละเนาะ อันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันติดป้ายไว้เดี๋ยวไปแกะออก เป็นอันว่าแก้บนสำเร็จเสร็จทุกที่แล้วนะคะ ที่ในเมืองทองเหลือแต่ไปแก้พระพิฆเนศที่บ้านอีกรูปหนึ่งอีกที่หนึ่งนะคะขอพระคเนศานีไว้ด้วย <laughs> ก็เรียบร้อย โอเค ไปได้ไปรับปู FC มารอพี่ปูเหรอ เยอะแยะมากมาย แต่พี่นัทไม่มีอารมณ์
น้องแฟนคลับอยากเห็นทอรี่อ่ะ
คนขอถ่ายรูปเหรอ แหม เป็นคนดังมีคนขอถ่ายรูปนะ
เปิดจกได้ปะ <laughs>
เปิดจกได้แต่ห้ามเข้าใกล้
อยากถ่ายรูปคู่กับเฮีย
ไม่
ทำไมอ่ะ
อีตบ
รักเฮียนะ คิดถึง
อย่า
คิดถึงซอด้วย
เดี๋ยวจะเปิดกระจกแต่ห้ามใกล้มาก
ได้
ไม่ค่อยเลยมึง
เวลาห่างกับหมาด้วยนะ
ใส่แมสด้วย พอลี่ใส่แมสด้วย พอลี่ ปูยังไม่มา มายัง คือมีน้องอยากเห็นทอรี่อยากเล่นกับทอรี่นะคะ แต่ก็เลยบอกว่าให้เว้นระยะห่างก่อนเนาะ เป็นไง วันนี้แข่งเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย แล้วน้องๆมายืนรอเต็มเลยไม่ได้ greeting น้องๆ เพราะอะไรอะ
ก็ช่วงนี้ต้องอยู่ห่างๆอย่างหก
อ๋อ พระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ทุกคนพนมมือพร้อมๆกัน <laughs> พี่ปูจะให้ฟังเทศ
อ่ะ
อ่ะ น้องๆอะไรต่อเลยลืมเลย
<laughs> ไม่ก็บอกทางทีมเขาบอกว่าให้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีแข่งถ้าเกิด เป็นอะไรขึ้นมาแล้วคือมันลำบากไง
ถ้าติดโควิดขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
พี่นัทเองยังไม่ได้ลงจากรถเลยนะคะ
อืม
แล้วพี่นัทก็ต้องทำอะไร
ไม่ได้ดูแข่งด้วยค่ะกับูดูผ่านโทรศัพท์
ด ในรถ ใช่ดูในรถ กลับมาแก้บน แล้วก็ไปรับปูแต่ก็นั่งดูในรถแหละ
เออ ก็น้องๆก็เข้าใจนะว่าเอออยู่เราห่างกันแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวพอแข่งเสร็จก็เอออะคุยได้อะไรได้แบบอันนี้เหมือนเดิมแต่เอาจริงๆอ่ะเราคือ
แป๊บหนึ่ง ใช่
มันก็ต้อง เว้นระยะนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของ
ทุกคน
ทุกคนของตัวเองเออ
เนาะเพราะของตัวเองคือแบบเวลาเดินทางมาดูอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็อาจจะมาด้วยรถสาธารณะหรืออะไรก็ต้อง
ก็ คือก็อยากให้น้องๆระวังตัวด้วยดูแลความปลอดภัย่ของตัวเองด้วยเพราะมันก็อันตรายแหละ
ใช เพราะว่ากลับบ้านมีเนาะมีผู้เฒ่าผู้แก่หรือเด็กเล็ก่เด็กแดงอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็ต้องระวัง
ใช อืม ขอบคุณนะคะที่เข้าใจ เพราะเหลืออีก5แมตช์นี่คือเป็น5แมตช์ที่สำคัญมากๆ
โอเค ถึงหนึ่ง วันนี้อารมณ์ไหนพัดมาที่นี่ได้คะ
มาซื้อยาค่ะยาหมด
มาซื้อยาอ๋อก็เลยพาพี่นัทมาเลี้ยงข้าวกลางวันนะ กินคนเดียวหมดแล้วน่ะ
เฮ้ย ไม่ได้
พี่อิ่มแล้วพี่กินเป็ดไปชิ้นหนึ่ง
อือ
เวอร์เนาะ
เวอร์มาก
5 ตัว 1,000 บาทนะครับ
นี่ นี่
ไซส์ประมาณ 4 นิ้ว
นี่มีคนบอกว่าหนูเป็นหมู
โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าแยกตัวตัวละ 230นะครับ
ไม่สนใจเสียงเพื่อนได้
ครึ่ง
ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว
นี่เราดูซิ่งเดย์เข้าไปแล้วร้านเนี้ยเขามีแพะ
ชูไซส์ใหญ่
วันนั้นพาพี่ทอไปพี่ทอเขาไปเล่นกับแพะแล้วแพะเขาก็เอาเขาโขกหัว
4,500 นะครับ ประมาณ 4 นิ้ว โดยประมาณนะครับ
เนี่ยเขาจำได้เขาลุกขึ้นเมื่อกี้เขานอนอยู่
3,800 ประมาณ 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งโดยประมาณ
นั่งมองทีวีโอ้ยอ้วน
ตัวนี้ 3,000
อ้วนจะเล่นกับเพื่อนเหรอลูก
2,500มี 2ราคานะครับสำหรับไซส์
เอาไม่ได้เดี๋ยวเอาแพะมาเลี้ยงตัวนึง
อะ ดูไม่เริ่มเลยอะ
ก็เรียกกลางๆแล้วกันไม่เล็กมากนะครับ ไม่ใช่ลูกปีนี้นะครับ
ฟังด้วยนะ ไปแล้วพี่แพ้ไปแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ คือเขาก็เหมือนสีแดงก็เหมือนโนรีเหมือนกันนะ อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ อันนี้โนรีแต่สีเขียวเนี่ยไม่มั่นใจ
ตั้งใจมากแม่
เขาก็เหมือนโนรีนะ
คนขยันเหรอ ฮะ ขยันเหรอ
ไม่ได้ขยันแต่มันจะตายแล้ว
ดูนะคะ ต้นไม้เหี่ยว bye bye FC หน่อย เดี๋ยวเราจะไปนอนกันละ Good night สิ
คุณไม้ครับ
อย่าลืมติดตามชม EP ต่อๆไปนะคะ
กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย